นิด้า
ศึกเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาครับกลับกลายเป็นวิวาทะที่สำคัญระหว่างพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทย ซึ่งเกี่ยวพันกับการเลือกตั้งครั้งหน้า มากกว่าเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่นซะอีกครับนิด้าโพลเลยไปทำโพลมาครับว่าพรรคประชาชนเปิดหน้าท้าชนพรรคเพื่อไทย ท่านมีความเห็นว่าไงบ้างครับ คำถามแรกครับเราไปถามว่าวิวาทะที่เราเห็นทำหน้าสื่อ ระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยในการเมืองท้องถิ่นเนี่ย เขาเถียงกันจริงจังแค่ไหนครับ หรือเป็นแค่เรื่องเล่นๆ คนพบว่าคนส่วนใหญ่ครับ 45% บอกว่ามันเป็นแค่ละครทางการเมือง เพราะว่าการเมืองเนี่ยไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร มี 29% ครับบอกว่าเป็นแค่วิธีการในการเพิ่มคะแนนในการเมืองส่วนท้องถิ่นให้กับพรรคตัวเอง 17% บอกว่าเรื่องจริง ต่อไปนี้เขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแน่นอน ไปจนถึงการเลือกตั้งในครั้งหน้า ซึ่งคนที่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงจังเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษา ส่วนคนที่เชื่อว่าเป็นเรื่องของเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับการเมืองท้องถิ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นคนภาคใต้ คนภาคตะวันออก คนทำงานราชการและคนรายได้ 50,000 ขึ้น ส่วนที่เหลือแล้วครับ พูดไปในแนวทางเดียวกันครับว่าเป็นแค่ละครทางการเมืองฉากหนึ่งเท่านั้นเอง เลยตามมาถึงคำถามที่2ครับว่าเป็นไปได้ไหมครับว่า พรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยจะจับมือกันหลังการเลือกตั้งครั้งหน้า คนพบเขาว่าคนที่บอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยกลับไม่ค่อยเป็นไปได้ครับ รวมกันแล้วสูงสุดมีถึง 54% ครับ ส่วนคนที่บอกว่าเป็นไปได้มากและค่อนข้างเป็นไปได้ รวมกันแล้วมี 45% ซึ่งน้อยกว่าครับ คำถามคือ แล้วใครอยู่กลุ่มไหนล่ะ เราค้นพบว่าส่วนใหญ่ก็จะไปในทางเดียวกัน ว่าก็คือเป็นไปไม่ได้เนี่ยมากกว่าเป็นไปได้ ยกเว้นครับ ยกเว้นคนภาคตะวันออก คนที่เป็นเกษตรกรและที่สำคัญครับ คนที่เป็น FC ของพรรคเพื่อไทย ยังมีความหวังว่าจะเป็นไปได้ว่าจะจับมือกับพรรคประชาชนในอนาคต แต่คนเป็น FC พรรคประชาชนกลับบอกว่า เป็นไปไม่ได้ครับ พอมาคำถามที่3ครับ เราถามว่าจากที่มีนักวิเคราะห์ชอบวิเคราะห์กันเยอะเลย ว่านอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ย ตอนนี้ไม่มีพรรคไหนหรอกครับ ที่สามารถมาต่อกรกับพรรคประชาชนได้ คุณเชื่อไหม คนพบว่าคนที่บอกว่าเชื่อมากค่อนข้างเชื่อครับ รวมกันแล้วมีถึง 53% ครับ ส่วนใหญ่ครับเป็นคนกรุงเทพ คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คนใต้และคนภาคตะวันออกครับ ส่วนคนที่บอกว่าไม่ค่อยเชื่อหรือไม่เชื่อเลยครับ มีอยู่แค่เพียงแค่ 44% ส่วนใหญ่เป็นคนภาคกลาง และภาคเหนือครับ พอคำถามที่4ครับ เราเอาสิ่งที่คุณทักษิณเนี่ยพูดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเพื่อไทยจะได้200เก้าอี้ เป็นไปได้ไหม คนพบว่าครับคนบอกเป็นไปไม่ได้เลยกับเป็นไปไม่ค่อยได้รวมแล้วมีถึง 58% ส่วนคนที่บอกว่าค่อนข้างเป็นไปได้กับเป็นไปได้มากรวมแล้วมีเพียง 39% แต่เราต้องไปดูว่าไอ้ที่บอกว่าเป็นไปได้เนี่ยคือใครบ้างครับ เพราะเป็นคะแนนที่น้อยกว่า คนพบว่าคนที่มองในมุมตรงข้ามกับภาพรวม คือคนที่มีการศึกษาไม่เกินระดับประถมศึกษา คนที่เป็นเกษตรกร คนมีรายได้ไม่เกิน 5,000 บาท และที่สำคัญครับ คนที่เป็น FC เพื่อไทยมีความเชื่อครับว่าเป็นไปได้ครับว่าจะได้ 200 เก้าอี้ในหลังการเลือกตั้งข้างหน้าครับ ส่วนคำถามสุดท้ายครับที่เราเห็นผู้ที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองขึ้นเวทีปราศัยในฐานะผู้ช่วยหาเสียง คนรู้สึกอย่างไรครับ สูงสุดครับ 46% บอกว่าไม่เป็นไรครับ ถ้ากฎหมายไม่ห้าม 22% บอกว่าถึงกฎหมายไม่ห้าม แต่ก็ไม่ควร 14% บอกว่าควรแก้กฎหมาย ห้ามไม่ให้ขึ้นเลย อีก 12% บอกว่าควรแก้กฎหมายยกเลิก อย่าให้มีการตัดสิทธิทางการเมืองครับ ถ้าเรามองดูตรงนี้เราจะเห็นว่า คนที่มองแล้วรู้สึกว่า ควรเปิดโอกาสให้เขาขึ้นเวทีปราศัย จะมีสูงกว่าคนกลุ่มที่เรียกว่าไม่อยากให้คนเหล่านี้ขึ้นเวทีปราศัย ก็อยู่ที่ประมาณ 58 ต่อ 40% ครับ โดยสรุปของโพลนี้ครับ เราพบว่าการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรครับ แต่โอกาสที่พรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยจะจับมือกัน อาจจะเป็นไปได้ยาก แม้ FC ของเพื่อไทยจะมีความหวัง แต่ FC ของพรรคประชาชนบอกว่าไม่เอาแล้วครับ ในขณะเดียวกัน เวลานี้ครับเราคงเหลือเพียงแค่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวครับ ที่แข็งแกร่งพอที่จะสู้กับ พรรคประชาชน ยังไงซะแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอดูเลือกตั้งโน่นหน้าครับว่า จะจริงอย่างที่ประชาชนเชื่อเลยไหมครับ ขอบคุณมากครับ
Nida Nida.